สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนแฟนแฟนสนุกเกอร์ขำๆและเพื่อนเพื่อนที่มีใจรักในเกมกีฬาสนุกเกอร์ครับผม วันนี้มาชมคู่ใหม่กันก่อนครับ ระหว่าง ตั้ม เบียร์ช้าง กับ พี่เลิศไอติมครับผม คู่นี้เล่นกันเม็ด60ครับ พี่เลิศเมาครับวันนี้ แทงไปกินเบียร์ไปครับ แต่ตั้มเบียร์ช้างสดมากครับ มารับชมรับ ฟังช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ ให้กับสองคนด้วยครับผม ว่าใครจะเป็นผู้กำชัยชนะไปครับ ระหว่างตั้มเบียร์ช้างกับพี่เลิศไอติมครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางสนุกเกอร์ขำๆครับ ภาพอาจจะแสบตาไปหน่อยครับเพราะมันกลางวัน แสงมันเลยเข้าจ้าไปหน่อยครับขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วย ยังไงก็ อย่าเบื่อกันครับผมช่วยมาลุ้นมาเชียร์เป็นกำลังใจช่วยกันครับ กลับมาสู่เกมการแข่งขันครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง ตั้มสนุกเกอร์ ได้ไปก่อนหนึ่งแดงครับ คู่น้ำจิ้มน้ำย่อยครับผม เดี๋ยวค่อยดูก๊อฟสำโรงทาบกับ พี่เลิศไอติมต่อครับ ตอนนี้คลิปยังโหลดมาไม่ได้ครับ ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่าย อย่าเพิ่งเบื่อกันครับดูน้ำจิ้มกันก่อน พี่เลิศตบแดงไปสกอร์เจ้าครับ ชอบอยู่หน้าบ้าน มาหนึ่งครับพี่เลิศ คู่นี้เคยเล่นกันมา2ไฟ 3 ไฟครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลงครับ มาวันนี้โอกาสดีๆมาเหมาะเลยได้ถ่ายลงครับ มาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ช่วยกันครับ พี่เลิศมาหนึ่งตบลูกนี้ไม่ลงจอหน้าบ้านสิครับ ตั้มว่าไงครับ ลงโทษได้ไหม เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยว ชวนน้องๆ มือดีๆมือแม่นๆ มาให้ชมครับ สกอร์เจ้าครับ
เยี่ยมครับ
แม่นครับตั้ม ขาวด้วยเกือบแม่นครับ ตั้มมาหนึ่งครับ
พร้อมแล้ว 6:30
บางครับตั้ม
มาจัดไปอีกสองคนหน่อย
สู้กันได้ยาวๆครับคู่นี้ แต่วันนี้พี่เลิศ มีดีครับมีดีกรีครับ โอ้โห เกือบแม่นครับพี่เลิศ ตั้มบวกหนึ่ง หนาครับ
กินสกิน
ดวงดีครับตั้ม แทงไม่ลงไม่ตายครับถือว่าดวงดีอยู่ครับ พี่เลิศก็ กันอย่างนี้ก็พอใช้ได้ครับ ถือว่ายากครับ
มาหนึ่งนะ
ขโมยสู้เลยครับตั้มลูกนี้ อยู่ยังไงครับ ลูกนี้พี่เลิศเช็ดไหม หลุมที่ว่ายากที่สุดในโต๊ะนี้ครับ หลุมนี้ หมกไวๆครับลูกนี้ เยี่ยมครับพี่เลิศสกอร์เจ้าครับ น้ำเงินว่าไง ถึงไหมถึงไหมโอ้โหเจ้าโต๊ะจริงๆครับพี่เลิศ พี่เลิศมาหนึ่งครับ แดง รับเลยครับลูกนี้ สอง กินเหลืองแล้วดีดขาวมาที่นี่ครับ โอ้โห ดีไม่แวะบ้านครับพี่เลิศ พี่เลิศมาสอง เข้าสนุกด้วยมา สองเหลือหนึ่งครับ แก้สนุกลูกนี้ ง่ายเกิน กินกอมครับ อยู่ยังไงครับพี่เลิศเข้าอีกไหม
พอเห็นอยู่
ลูกนี้เห็นครับ แต่ตั้มยอมแก้สนุกครับ แก้แล้วยังไงครับตั้ม หน้าบ้านไหม พี่เลิศลงโทษครับลูกนี้ เยี่ยมครับพี่เลิศ พี่เลิศมาสองครับ ลูกนี้กินชอกหลุมกลางครับ อยู่ยังไงครับ แทงบางเกือบไม่โดนครับช็อกลูกนี้ พี่เลิศมาสอง แต่ยังดีครับกัน อยู่สวยอยู่ครับ ตั้มลูกนี้เอาไงครับ สู้หรือกันครับ เลือกวางนุกครับเข้าไม่เข้า กลมๆอย่างนี้น่าจะไม่เข้าสนุกครับ น่าจะเข้ารู หนานิดหนึ่งครับพี่เลิศ เปิดโอกาสให้ตั้ม ได้เช็ดเหมือนกันครับ โอ้โห ตั้มก็เช็ดหนาไปครับ ต่างคนต่างยังไม่เอาอะไรกันครับช่วงนี้ เกมแรกๆ พี่เลิศก็ไม่เอาครับ ต่างคนต่างจอให้กัน คู่ขี้สูสีครับคู่นี้ เมากับแม่น มาเจอกัน แต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับ สนุก ขำๆ แทงลงได้ แทงไม่ลงเสียครับ หน้าบ้านไหม ผลัดกันจอกันจริงครับคู่นี้ แต่ลูกนี้จออาจจะยากอยู่ครับ ท่านผู้ชมก็พอมีครับวันนี้ ไม่เอาครับพี่เลิศ ไม่เอาแล้วอยู่ยังไง ต่ำเดินดูมีรูครับ หายไปโอ้โห ลูกนี้ สุดยอดครับ พี่เลิศเหลือหนึ่ง บางนิดนึงครับตั้ม ขาวก็เกือบเปลี่ยนครับ เปิดโอกาสให้พี่เลิศอีกทีครับ พี่เลิศเอาไม่เอา ไม่เอาครับพี่เลิศ แต่ก็ ยังอยู่ดีครับ ลูกนี้ตั้มยอดครับ อยู่ไม่ดีแล้วตั้ม สงสัย โดนลงโทษ สองครับ พี่เลือดนำ
เอาแก้วมาตั้ง เอาเบิดแล้ว เอาแทง
เมากับแม่น เมากับมั่วครับ โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้พี่เลิศ 3 สู้กันได้ดีครับ ถึงว่าแทงไม่ค่อยลงก็พอใช้ได้ครับ ฝีมือบ้านๆ เหมือนพวกเรา เข้าสนุกไปตั้ม สนุกครับ เหลือ 2 ครับ คู่คี่สูสีครับ ในเวทที่ใกล้เคียงกัน สนุกเกอร์มือบ้านๆ ได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ เพราะว่าไม่ใช่สนุกมีอาจงอาจารย์อะไรกัน โอ้โห ใส่นอกครับพี่เลิศ ใส่นอกครับ ลูกนี้สู้ครับ 4 ครับ โอ้โห แทงเหมือนเจ้าของโต๊ะจริงครับ มาดูดำลูกนี้ เอาไม่เอา เล็งนานจังพี่เลิศ เยี่ยมครับ 6 ครับพี่เลิศ พี่เลิศ เกมแรกพี่เลิศสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 6 เม็ดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ครับ
ให้ด้วยครับผม